วัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การเดินทางอันลึกลับ เพื่อถอดรหัสหนึ่งในดวงดาวที่ถูกเข้าใจผิดมากที่สุดในจักรราศี ราศีพิจิก ในบรรดา 12 สัญลักษณ์แห่งดวงดาว ไม่มีราศีใดที่จะเต็มไปด้วยปริศนา ความซับซ้อน และพลังงานที่ลุ่มลึกได้เท่ากับชาวราศีพิจิกอีกแล้ว ตัวตนของพวกเขาเปรียบเสมือนมหาสมุทรที่พื้นผิวดูสงบนิ่งไร้ระลอกคลื่น แต่หากคุณกล้าพอที่จะดำดิ่งลงไป คุณจะพบกับกระแสน้ำวนที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกอันทรงพลัง ที่พร้อมจะกลืนกินทุกสิ่ง พวกเขาไม่ใช่แค่ผู้ที่อยู่อาศัย แต่คือผู้ควบคุมโลกใต้สำนึก ซึ่งการทำความเข้าใจบุคลิกภาพของพวกเขา จึงเป็นกุญแจเชิงกลยุทธ์ ไม่ว่าจะเป็นในห้องประชุม หรือในห้องหัวใจ บทที่ 1 ตำนานและอิทธิพลแห่งดวงดาว ชื่อของราศีพิจิกนั้นเชื่อมโยงโดยตรงกับตำนานที่ยิ่งใหญ่บนฟากฟ้า นั่นคือกลุ่มดาวแมงป่อง หรือ Constellation Scorpius ในเทพปกรณัมกรีก แมงป่องยักษ์ตัวนี้ถูกส่งมาเพื่อสังหารนายพรานโอไรออนผู้หยิ่งยโส และถึงแม้การต่อสู้จะสิ้นสุดลง แต่การไล่ล่าก็ยังคงดำเนินต่อไปในฐานะกลุ่มดาวที่อยู่ตรงข้ามกันบนฟ้าตลอดกาล เรื่องราวเชิงสัญลักษณ์นี้ สะท้อนถึงบุคลิกภาพอันเข้มข้นของชาวราศีนี้ พวกเขาได้รับอิทธิพลจากพลังงานอันมหาศาลจากดาวเคราะห์ผู้ปกครองถึงสองดวง คือดาวพลูโตและดาวอังคาร ในทางโหราศาสตร์ ดาวดวงนี้คือ เจ้าแห่งการฟื้นคืนชีพ ผู้ควบคุมการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ การทำลายล้างเพื่อการสร้างสรรค์ และการเกิดใหม่จากเถ้าถ่าน และประการที่สองคือดาวอังคาร เทพแห่งสงคราม ผู้มอบพลัง ความปรารถนาอันเร่าร้อน และความกล้าหาญในการเผชิญหน้า อิทธิพลคู่ขั้วนี้ หล่อหลอมให้ชาวพิจิกมีพลังแฝงที่สามารถสร้างสรรค์โลกใหม่ และทำลายสิ่งเก่าทิ้งไปได้อย่างเท่าเทียมกัน พวกเขาคือผู้ที่ใช้ชีวิตในระดับความลึกที่คนทั่วไปไม่อาจเข้าถึงได้ บทที่ 2 แก่นแท้แห่งพลัง เรามาเจาะลึกที่แก่นแท้แห่งพลังของพวกเขา ชาวพิจิกมีคุณสมบัติที่ทำให้พวกเขาเป็นบุคคลที่น่าเกรงขาม และเป็นที่พึ่งพิง ความมุ่งมั่นที่แน่วแน่ เมื่อชาวราศีพิจิกมีเป้าหมาย พวกเขาจะทำงานอย่างเงียบๆ เปรียบเสมือนนักล่าที่สะกดรอยเหยื่อ พวกเขาจะไม่ยอมย่อท้อต่ออุปสรรคใด พวกเขาพร้อมที่จะค้นคว้า สืบเสาะ และดำดิ่งลงไปในข้อมูลจนกว่าจะพบความจริง หรือบรรลุสิ่งที่ปรารถนา ความทุ่มเทของพวกเขาไม่ใช่แค่ความพยายาม แต่มันคือการอุทิศตนทั้งชีวิต สัญชาตญาณเฉียบคม พวกเขาถูกเรียกว่า เป็นนักจิตวิทยาโดยกำเนิด เป็นเรื่องยากที่จะปิดบังหรือหลอกลวงชาวราศีนี้ได้ พวกเขามีความสามารถพิเศษในการมองทะลุจิตใจผู้คน และจับความรู้สึกที่แท้จริง ภายใต้หน้ากากสังคมได้อย่างรวดเร็ว มันคือพลังในการอ่านคน ซึ่งทำให้พวกเขาเป็นคู่สนทนาที่น่าทึ่งและน่ากลัวไปพร้อมๆกัน ความซื่อสัตย์และภักดีที่หาที่เปรียบไม่ได้ หากคุณได้รับความไว้วางใจจากชาวราศีพิจิกแล้ว คุณจะได้รับมิตรภาพและความรักที่ทุ่มเทอย่างถึงที่สุด ความภักดีของพวกเขาคือการปกป้องแบบที่ไม่มีเหตุผล พวกเขาพร้อมที่จะยืนหยัดเคียงข้างคุณในทุกสถานการณ์ แม้ในยามที่คุณทำผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงก็ตาม ความเข้มแข็งในการรับมือวิกฤต ลองนึกถึงพายุที่โหมกระหน่ำ ชาวพิจิกคือศูนย์กลางของพายุที่ยังคงนิ่งสงบ พวกเขามีความเข้มแข็งทางจิตใจเป็นเลิศ และมักจะเป็นที่พึ่งพิงทางอารมณ์ให้กับผู้อื่นในยามที่โลกกำลังพังทลายลงได้ บทที่ 3 เงาและความท้าทาย แต่พลังที่เข้มข้นนี้ก็มาพร้อมกับเงาที่ต้องระวังเช่นกัน ในฐานะราศีคง พวกเขามีแนวโน้มที่จะดื้อดึงและไม่ยืดหยุ่น เมื่อตัดสินใจหรือมีความเชื่อในสิ่งใดแล้ว พวกเขาจะปิดกั้นตัวเองจากมุมมองอื่นอย่างสิ้นเชิง ซึ่งอาจนำไปสู่ความขัดแย้งที่ไม่จำเป็นได้ง่ายมาก ชาวราศีพิจิกให้ความสำคัญกับความเป็นส่วนตัวอย่างยิ่ง พวกเขาสร้างกำแพงแก้วที่มองเห็นได้แต่สัมผัสไม่ได้ รอบตัวเอง พวกเขาจะเก็บงำความรู้สึกที่แท้จริงไว้ และนั่นทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่า พวกเขานั้นเข้าถึงยาก และเต็มไปด้วยความลับและสิ่งที่หล่อเลี้ยงความลับนี้ คือความหวาดระแวง ชาวพิจิกไม่ไว้ใจคนง่าย พวกเขามักจะตั้งคำถามและสงสัยในแรงจูงใจของผู้อื่นเสมอ ความหวาดระแวงนี้ไม่ใช่ความเกลียดชัง แต่เป็นนกลไกป้องกันตัวเองที่เกิดจากความกลัวการถูกหักหลัง และความเปราะบางทางอารมณ์ที่พวกเขาพยายามปกปิดไว้อย่างมิดชิด ความหวาดระแวงของพวกเขาคือเงาที่ตามติดตัวไปทุกที่ บทที่ 5 ความรักที่ลุ่มลึกและเป็นพิษ ในความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด จุดแข็งและจุดอ่อนของชาวราศีพิจิก จะปรากฏออกมาอย่างชัดเจนและซับซ้อนที่สุด ความรักที่ลึกซึ้ง หากไม่ได้รับการจัดการอย่างเหมาะสม อาจแปรเปลี่ยนเป็นความหมกมุ่นและการควบคุมได้ ความหึงหวงและการควบคุมอย่างสุดขีด ความรู้สึกไม่มั่นคง และความกลัวการถูกทรยศที่ฝังดิบ สามารถกระตุ้นให้ชาวราศีพิจิก แสดงพฤติกรรมการควบคุมที่เกินขอบเขตได้ การตรวจสอบ การจำกัดความสัมพันธ์ พฤติกรรมนี้มีรากฐานมาจากความกลัวการสูญเสียอย่างรุนแรง พวกเขาพยายามควบคุมเพื่อรับประกันว่า หัวใจของพวกเขาจะไม่แตกสลาย ความอาฆาต และการถือโทษโกรธเคือง หากชาวราศีพิจิกรู้สึกว่าถูกหักหลังหรือถูกดูหมิ่น พวกเขาจะไม่มีวันลืมและให้อภัยได้ง่ายดาย พวกเขาอาจจะรอคอยเป็นเดือนหรือเป็นปี เพื่อหาโอกาสแก้แค้น ไม่ว่าจะด้วยวิธีการที่เปิดเผยหรือด้วยกลยุทธ์ที่แยบยลก็ตาม การไม่ให้อภัยนี้คือการทวงคืนอำนาจและความรู้สึกมีตัวตนกลับคืนมา หลังจากการถูกทรยศ แนวโน้มในการบงการทางอารมณ์ ด้วยความสามารถในการอ่านจิตใจคน พวกเขาสามารถใช้กลยุทธ์ทางจิตวิทยาได้อย่างช่ำชอง เช่น การทำให้คนรักรู้สึกผิด หรือการบิดเบือนความจริง หรือ gaslighting เพื่อให้เกิดความสับสน การบงการทางอารมณ์นี้คือเครื่องมือที่พวกเขาใช้จัดการกับความวิตกกังวลภายในใจ เมื่อสามารถควบคุมปฏิกิริยาของคนรักได้ พวกเขาก็จะรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น ความขัดแย้งของความลับและความน่าสงสัย นี่คือความย้อนแย้งที่ใหญ่ที่สุด ชาวราศีพิจิกจะเรียกร้องความโปร่งใส และความซื่อสัตย์อย่างเต็มที่จากคนรัก แต่ในขณะเดียวกัน พวกเขากลับปกปิดเรื่องราวและความรู้สึกของตนเองอย่างมิดชิด พวกเขาต้องการเห็นไพ่ทั้งหมดของอีกฝ่ายเพื่อความปลอดภัย แต่ซ่อนไพ่ของตัวเองไว้ เพราะการเปิดเผยตัวตนคือความเสี่ยงสูงสุด นี่คือบทเรียนที่ต้องใช้ความไว้วางใจมาเป็นสะพานเชื่อม บทที่ 6 ความสำเร็จในโลกอาชีพ โชคดีที่พลังแห่งความเข้มข้นของชาวราศีพิจิก สามารถนำมาใช้เพื่อสร้างความสำเร็จในโลกอาชีพได้อย่างน่าทึ่งจริง ๆ ในที่ทำงาน พวกเขาคือนักแก้ปัญหาชั้นเลิศ ที่ไม่กลัวความท้าทาย พวกเขาชอบเผชิญหน้ากับปัญหาโดยตรง และทำงานได้ดีที่สุด ในสาขาที่ต้องใช้การวิเคราะห์เชิงลึก การสืบสวน หรือการค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ ลองนึกถึงพวกเขาเป็นศัลยกรรมที่ต้องผ่าตัดเข้าไปในส่วนที่ลึกที่สุด หรือนักวิเคราะห์ตลาดที่ต้องมองทะลุเบื้องหลังตัวเลข หรือแม้แต่นักโบราณคดีที่ต้องค้นหาอารยธรรมที่สาบสูญ พวกเขาเกลียดการทำงานที่ผิวเผิน และจะทุ่มเททุกสิ่งให้กับงานที่พวกเขามองว่ามีความหมายและท้าทายอย่างมาก พลังดาวว่นกับราศีอื่น ในฐานะราศีธาตุน้ำ ชาวพิจิกโหยหาความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งทางอารมณ์ พวกเขามักจะเข้ากันได้ดีที่สุดกับราศีในธาตุน้ำด้วยกันอย่างกรกฎและมีน เพราะมีความเข้าใจในความลึกซึ้งทางอารมณ์คล้ายกัน ส่วนราศีธาตุดินอย่างมังกรและกันนั้น จะมอบโครงสร้างและความมั่นคงที่ชาวพิจิกโหยหา โดยเฉพาะกับชาวมังกรที่มีความมุ่งมั่นคล้ายกันทำให้เกิดสายสัมพันธ์ที่ทุ่มเทให้กันอย่างดื้อดึงและจริงใจ เพื่อเป้าหมายร่วมกัน ในทางกลับกัน ความสัมพันธ์กับราศีธาตุไฟและราศีธาตุลมนั้น อาจเต็มไปด้วยความท้าทาย เพราะความรักอิสระและความเปิดเผยของราศีเหล่านั้น อาจกระตุ้นความรู้สึกไม่มั่นคง และความต้องการควบคุมของชาวราศีพิจิกได้ กุญแจสู่ชาวพิจิก เราได้เดินทางผ่านบุคลิกภาพที่ซับซ้อน และเร้นลับที่สุดในจักรราศี กุญแจสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน และดีงามกับชาวราศีพิจิกจึงมีเพียงข้อเดียว นั่นคือ การสร้างความไว้วางใจขึ้นมาอย่างค่อยเป็นค่อยไป การให้เกียรติในกำแพงความเป็นส่วนตัวของพวกเขา และการสื่อสารที่ตรงไปตรงมาและให้เกียรติ เมื่อกำแพงแห่งความหวาดระแวงถูกทำลายลงอย่างแท้จริง คุณจะได้พบกับบุคคลที่พร้อมจะทุ่มเท และปกป้องคุณอย่างสุดหัวใจ ภายใต้เปลือกนอกที่แข็งแกร่งนั้น คือจิตใจที่ซื่อสัตย์ ทุ่มเท และเปี่ยมไปด้วยพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิต ทั้งของตนเองและคนรอบข้างได้อย่างน่าอัศจรรย์จริง ๆ ขอขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับเรา ในการถอดรหัสบุคลิกภาพอันลึกลับของชาวราศีพิจิกค่ะ